ความหวาน 3 ชนิดนี้กินแล้วหุ่นปังไม่พังแน่นอนค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาสารให้ความหวานนะคะ หรือน้ำตาลที่ทดแทนความหวานวันนี้นะคะหมิวมีมาฝากให้กับทุกคน 3 ชนิดที่บอกเลยค่ะว่าไม่มีพลังงานแถมทานแล้วเนี่ยสุขภาพก็ดีกระตุ้นอินซูลินก็ต่ำนะคะ ใครที่กินคีโตนะคะ หรือว่าทาน low carb นะก็สามารถทานสารให้ความหวาน 3 ชนิดนี้ได้ค่ะ ซึ่งหมิวต้องบอกก่อนเลยว่าสารให้ความหวานเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ที่ทานแล้วเนี่ยดีต่อสุขภาพนะคะหมิวขอคัดเลือกให้เหลือ 3 ชนิดนี้ค่ะ เพราะว่าทานเข้าไปแล้วเนี่ยการกระตุ้นของอินซูลินในร่างกายของเราเนี่ยก็จะต่ำนะคะ ไม่สูงมากจนเกินไป และที่สำคัญใครกำลังคุมน้ำหนักทานแบบคีโต low carb หรือว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานก็สามารถทานสารให้ความหวานชนิดนี้ได้ค่ะ ชนิดที่ 1 หมิวขอมอบให้นี่ค่ะ Erythritol ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นสารให้ความหวานที่รสชาติเนี่ยทานง่ายมากๆเลยนะคะ เขาจะหวานเย็นๆ ใส่แค่นิดเดียวเนี่ยก็มีปริมาณความหวานเทียบเท่ากับน้ำตาลทรายเลยค่ะทุกคนสามารถนำไปทำเมนูอาหารคาวหรือว่าอาหารหวานเนี่ยได้หลากหลายเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าถ้ามีติดบ้านเนี่ยคุ้มสุดๆ ถ้าใครไม่รู้ว่าจะหาซื้อจากไหนหมิวก็มีขายนะคะ ทุกคนบอกเลยค่ะว่าหมิวคัดเลือกผลิตภัณฑ์สุดยอด เพราะว่าหมิวเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ในการทำขนมขายด้วยนั่นเองค่ะ อันดับที่ 2 น้ำตาลหล่อฮั่งกล้วยค่ะ บอกก่อนนะคะว่าน้ำตาลหล่อฮั่งกล้วยเนี่ยมีหลากหลายแบรนด์และมีให้เลือกมากมายเลยค่ะ ทุกคนต้องเลือกนะคะ อันดับที่ 2 น้ำตาลหล่อฮั่งกล้วยค่ะ ซึ่งบอกเลยค่ะว่ามีหลากหลายแบรนด์มากสามารถเลือกได้ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ แต่เทคนิคของหมิวในการเลือกนะคะหมิวได้ศึกษามานะคะว่าให้เลือกแบบที่มีสีน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเขาได้ผลิตเนาะมาจากผลของหล่อฮั่งกล้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็จะสามารถมีความรู้สึกว่า เป็นการผลิตมาจากผลหล่อฮั่งกล้วยจริงๆนะคะ นี่ อันดับที่ 3หญ้าหวานค่ะทุกคนหรือสตีเวียหมิวต้องบอกก่อนนะคะว่าหญ้าหวานตัวนี้มีรสชาติที่เฝื่อนมากๆ ถ้าใครยังต้องการรสชาติหวานยังติดอร่อยหมิวไม่ค่อยแนะนำนะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยไม่สามารถทานสารให้ความหวานตัวไหนได้เลย ก็ตัวหญ้าหวานตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพราะเขาเนี่ยได้ทำการสกัดมาจากใบหญ้าหวานแท้ๆเลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ 3 สารให้ความหวานที่ดีต่อสุขภาพกินแล้วรับรองเลยค่ะว่าพลังงานน้อยและดีต่อสุขภาพทำให้เราเนี่ยมีหุ่นที่ไม่พังนั่นเอง แค่เราเลือกทานนะคะหมิวรับรองเลยค่ะว่าทุกคนจะมีสุขภาพดีแล้วก็มีหุ่นที่ดีได้หมิวก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้กับทุกคนนะคะและถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะใช้สารให้ความหวานพวกนี้ยังไงหมิวก็มีแจกสูตรขนมนะคะทุกคนฝากทุกคนไปดูหรือว่าติดตามได้ทาง YouTube ขนมของหมิวนะคะซึ่งมีเยอะแยะมากมายหลายเมนูเลยค่ะแถมทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะทุกคนถ้าทุกคนชอบเกร็ดเคล็ดลับความรู้เกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าสูตรทำขนมง่ายๆหมิวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับหมิวด้วยนะคะแล้วมาพบกันคลิปหน้านะคะทาง YouTube ขนมของหมิวนะคะแล้วก็เพจ Facebook ขนมของหมิวนั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย